ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูนะเป็นเหรียญผิวไฟนะครับแบบนี้นะเป็นเหรียญวัดพระแท่นนะครับเหรียญนี้ก็ปีค่อนข้างลึกนะแล้วก็ ธรรมชาติเนี่ยของการผิวไฟแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันเพื่อเพื่อนๆเจอลักษณะเหรียญประมาณนี้จะได้ เข้าใจถึงธรรมชาติได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเหรียญเนี่ยมีผิวไฟทั้งหน้าและหลังเลยนะก็คือจะเป็นส้มๆนะครับแบบเนี้ยลักษณะของเหรียญที่ไม่ได้ผ่านการรมดำนะแบบนี้คือเหมือนปั๊มทองแดงออกมาแล้วทองแดงเขาปั๊มเรากระแทกชี้คาดเนี่ยก็จะเกิดผิวไฟบริเวณเหรียญนะครับแบบเนี้ย เห็นไหมจะเกิดแบบผิวส้มๆนะ เห็นไหมเนี่ยตามพื้นผิวเหรียญนะครับ อันนี้คือองค์ประกอบในการพิจารณานะครับเพราะว่าถ้าธรรมชาติของผิวเนี่ยมีการแห้งๆอย่างเงี้ยเห็นไหมจะแห้งๆจะเป็นจุดเป็น สีส้มๆอย่างเงี้ยบริเวณแบบแผ่วๆเพื่อนดูให้เป็นลักษณะแบบคล้ายๆสไตล์นะ โอกาสที่เราจะได้พระที่แท้แล้วก็เดิมสูงนะครับ ที่ต้องเน้นว่าเดิมเนี่ยเพราะว่าปัจจุบันสำคัญนะเพราะว่ามีน้ำยาอะไรพวกเนี้ย มาเยอะแล้วนะครับสำหรับการทำผิวพระนะครับ ถ้าคนที่เพิ่งจะเริ่มศึกษาเนี่ยอาจจะแยกยากแต่ว่าถ้าดูมาพอสมควรแล้วแล้วก็ศึกษาอย่างเงี้ยแบบนี้ที่ผมนำมาให้ท่านดูนะครับก็จะเป็นพระผิวเดิมๆนะแห้งๆเดิมๆแบบนี้ถ้าเราดูอย่างนี้บ่อยก็จะแยกได้นะครับแต่ว่าถ้า ไม่เคยดูมาเลยเนี่ยโอกาสที่เราจะไปเช่าของที่ เอาเป็นว่าของแท้เหมือนกันแต่ว่าทำขึ้นใหม่นะครับคือ ทำผิวให้สวยขึ้นตกแต่งมาอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่เราจะไปเช่าได้สูงนะเพราะว่าทำค่อนข้างใกล้เคียงนะครับต้องบอกเรื่องนี้ พอเราดูธรรมชาติได้แล้วเนี่ยประการต่อมาเราก็ดูความลึกของตัวหนังสือนะครับความคมเห็นไหมเม็ดพระศกต่างๆนะครับเป็นจุดจุดจุดดีจริงๆแล้วก็ดูตัวตัดด้วยก็ได้ ว่าตัวตัดลักษณะอย่างไรหน้าบางเป็นอย่างไรเนี่ยสำคัญเหมือนกัน คืออาจจะไม่ได้ชี้ชัดว่าแท้ 100% หรอกแต่ว่าถ้ามีเนี่ย หรือว่าบางกับบางเหมือนกันหนากับหนาหรือว่าตัวตัดตรงนี้มีเหมือนกันเนี่ยโอกาสได้แท้เยอะนะครับโดยไม่ต้องดูหน้าหลังเลยก็ได้ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยผมอยากจะเน้นให้เพื่อนๆดูหน้าหลังนะแบบเนี้ยคือเราพลิกหลังมาดูนะครับว่าความคมของตัวหนังสือได้เห็นไหมเส้นแตกเห็นไหมครับ เส้นแตกคมๆจบแล้วเหมือนกันไม่จำเป็นต้องจำตัวตัดก็ได้แต่ว่าถ้าพระรุ่นไหนท่านเล่นเยอะๆหรือว่าท่านเช่าหามาเป็นจำนวนมากแล้วเนี่ยดูตัวตัดก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยพิจารณาได้เร็วมากยิ่งขึ้นคือเรา เคยเห็นองค์นี้มาเยอะแล้วเราศึกษามาเราเก็บมาเยอะเนี่ยเราก็ดูตัวตัดไว้เพื่อเราไปเจอเนี่ยเราจะได้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าพระองค์ไหนเนี่ยที่เรา พลาดมือมาไม่กี่องค์หรือว่าไม่เคยถ้าไม่เคยจะพลาดมือเลยเนี่ยเราก็ต้องใช้หลักการในการดูหน้าหลังในการดูนะครับ เช่นองค์เนี้ยเราอาจจะเจอน้อยเราก็ดูจุดเม็ดไข่ปลาให้คมๆดู บริเวณหูให้ปิ้นดีๆหน่อยอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะได้แท้เนี่ยสูงมากนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องดูตัวตัดเลยนะอันนี้ก็จะเป็นหลักการพิจารณาของผมนะแต่ละท่านมีหลักการอย่างไรก็ร่วมแชร์ความคิดเห็นได้ใต้ล่างคลิปนะครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับเพื่อนๆคือเราต้องเคยเห็นของแท้มามากพอสมควรผมก็พยายามจะมาส่องให้เพื่อนๆดูเนี่ยให้มันชัดเจนที่สุดเพื่อนๆพอไปเช่าหาเนี่ยจะได้ ดูได้อย่างชัดเจนนะครับดูว่าจริงๆตายไหมเส้นแตกตรงขายต่อเต่า น่าจะตัวพุทธนะ ไม่แน่ใจนะครับ เห็นไหม เส้นแตกนะครับคมหมดนะครับ ง่ายไหม ตามจริงเนี่ยเราไม่ต้องลงกล้องก็ได้เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าผิวเหรียญนี่มันตึงมากแล้วก็ตัวหนังสือขึ้นดีนะผิวออกส้มมันเนี่ยแท้ละนะ เห็นไหมนี่ครับ ก็สวยงามนะวัดพระแท่นเมืองกาญนะครับก็มาอนุรักษ์พระบ้านเกิดนะครับสำหรับวันนี้นะถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ